All of these walkers saying come with me. Wait, it's just about to break. It's more than I can take.
เมเบล
ตัวเต็มกระเป๋ว
ค่อยนะครับโอ้ผมนายผมเป็นการพบเกมมิ่งนะครับ กินลูกอมอยู่ผมพูดไม่ค่อยได้ยินครับ โอเค มาเอาชีวิตรอดกัน มีแขกรับเชิญด้วยนะ โอ้ย ติดขัด อ่ะฮะ
โปเกมิงกับออนเกมิง
ก็ตก
กระตุกยังยังแรงครับ
แบบไม้
ก็อยู่กับผมคนเดิมนะครับที่ชอบ cast เกมกับเขาบ่อยมากที่สุด
หมานะครับ
ออนเกมมิง
เอาไม้มา
เอาเอา เอา
ไหน
ไอ้ใช้ skin อันนั้นล่ะ
อืม อืม
อยู่บ้านเดียวกันไหมก่อนตอนแรกอะ
นี่อยู่บ้านอะไรบ้านเท่าเหรอ บ้านใต้ดินอะ
เดี๋ยวอยู่บ้านทำกันก็ได้ฮะ
บ้านใต้ดินเจอหมาด้วย เฮ้ยหมา
เฮ้ยขังหมาดิ
เดี๋ยวค่อยไปขัง
โอ้ย หน้าจอกับหัว
กระตุกห่าเลย
เออพอเวลาก้มลงชอบกระตุกว่ะ
เปิด monster ยังเปิดเป็น
กินมะขามป้อม
easy ก่อนแล้วกัน
เฮ้ย
ไหนมะขาม เอามามั่งเลย
เออเฮ้ยเฮ้ยพี่วุ๊กครับ เดี๋ยวดิ ขอแกะก่อน
แกะมะขามมาแกะมะขามมา
มะขามในชีวิตจริงนะครับไม่ใช่มะขามใน Minecraft นะครับผม
แกะมายัง
อ้าวมีสองชั้น
มีสองชั้นเลย
มีสองชั้น
ก็มันเป็นแค่กระดาษอ่ะ ทุย
อือหือ
นี่มา
อืมแกะให้หน่อย ผมยังเป็นเด็กอยู่นะครับเพิ่งจะอยู่ปสาม เดี๋ยวปสี่นั่นแหละ
บอสี่โว้ย
โอ้ย
อุ้ยเจ็บ หืมอ้า
หนูก็เจ็บเนี่ย
อ้า
เจ็บ
อ้า อ้า โอ้ยเหี้ยเลย
ขอไปต้องมีคำหยาบนะครับ
อ้า อ้า
นะคะเปรี้ยวนะ เปรี้ยวของเผ็ดอ่ะ แล้วก็ทำกินเปรี้ยวว่าเผ็ดแล้วก็อะไรอ่ะ
ทำกินไม่เผ็ดเหรอ
พี่ชอบกินเปรี้ยวหรือเผ็ด
สองอย่าง
ทั้งเปรี้ยวทั้งเผ็ดแล้วก็เค็มด้วยนะ
อืม หมาน้อยหมาขาวของข้า รู้จัก
อ๋อไอตอนนี้หนูไปเรียนอะเขาบอกว่าม้าขาวอะจะดี เพราะมีคนหนึ่งเคยเล่นอยู่เขาบอกว่าม้าขาวอะจะดีตัวม้าดำมันจะมีเลือดน้อย ม้าดำจะมีเลือดน้อย
เฮ้ยมันจะคุย ออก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 
เฮ้ยพี่ เดี๋ยวขี้เดี๋ยวขุดหลุมไว้เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพามันไปใส่หลุม
ไปเร็วไปเร็วไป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  ไปเลย อืม อืม อืม
เฮ้ยเจอถ้ำว่ะ
อืม
ไอ้พี่บุ๊ก
อะไร
ตกถ้ำอ่ะ
เรียบร้อย
ตกถ้ำอ่ะ หนูไม่ขี่ม้าละ
ทำไม
เพราะมันตกถ้ำ
<laughs>
หมายหมายถึงหนูเนี่ยตกถ้ำ
เดี๋ยวช่วยไหม
ไม่ต้องหรอก
กลัวม้ารีสปอนมาก
นี่ต้องขี่มันอ่ะ อ่ะ อ๋อเฮ้ยพี่ฮุกมันรักหนูแล้วอ่ะ
อ้าว
เออมันรักหนูแล้ว
มันยังไม่รักเลย
เออมันยังไม่รัก
ต้องไม่รู้ปัจจัยอ่ะ
โอ้ย
ดีดเหรอ
พี่ฟุกมันไม่อีนั่นนะ
มันจะดีอีกนานไหม
เอ้า มันให้หนูขี่แล้ว
หัวใจยังขี่ยากจังวะ
โอ้ยหนูไม่หนูไม่ขี่แล้วหนูไม่ขี่แล้ว
เรียบร้อยได้แล้ว ได้แล้ว
ไม่
ทำไม
ยากชิบหาย
นี่ไงได้แล้ว
อืมไปเถอะไม่เป็นไรหรอกหนูไม่เท่
อ้าวมันไม่ใช่อ่ะ
อืมไม่เท่
งั้นเดี๋ยวจับให้ไหม
อืม
อุ้ยเกือบตีอีกอะ
เฮ้ยลูก เกาะลอยฟ้าว่ะ
อ้นเจอลา
ตัวเรามันจะใส่กล้องได้นะ
เราบอก
เอาดิ
อ้นก็เอาเลย
ทิ้งมาแป๊บ
ฆ่าแม่งเลย
ไหนล่ะ
ดูตรงข้างๆหมาฝึกอะ
นี่ไง เออข้ามแล้ว พี่ปุ๊กมาช่วยหน่อยดิ มาช่วยหน่อยดิ
เดี๋ยวมึงไม่เคยมันดิ <laughs> เจ้าลา
ตายดีดกระโหลกเด้งตกตายฮะ
ไหนละ เดี๋ยวคนหลงมัน
มีแค่อยู่บนนี้ด้วยหก
อืม ไปไหนของมันแล้ววะ
เออดีมาก
ไอ้หนูย่าไอ้หนูไอ้หนู อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอยู่งั้นแหละ
อาจอาจอาจพี่ปุ๊กจะเก็บไม้นะ เอ้ย
อย่าตีมันดิ
ขังแล้วนะ
เอา
เอา โอ๊ย
เดี๋ยวดินกบ กบเลย
อ้าวมันจะกบได้ไงดินหมดอ่ะ
อืม
โอเค
มาไม่
อ้าวรักแล้วรักแล้วมารักแล้ว
อืม
นะ ตัวต้องมีอัน
อ่านครับไงวะ
อันมันต้องใช้ ใช้หนังใช้หนังใช้หนังสี่กับ กับกับไอ้นั่นกับเหล็ก ใช้หนังเหล็กสองหนังสี่
อืมเดี๋ยว
จะตายอยู่แล้วเนี่ยทุกข้าวหนูตายหน่อยดิ
มาดีมามีดาบ
เลือดมันจะหมด เฮ้ยไม่ใช่ไอ้นั่นมันจะหมดอาหาร
สร้างบ้านหน่อย
อืมเดี๋ยวขอตัดไม้
มืดจังวะ อยาก live stream มาก
มันต้องไปหาวิธีการไลฟ์
ไม่ต้องหาหรอกแค่โหลดแอปอะไรไม่รู้เดี๋ยวค่อยไปโหลด
เดี๋ยวถามทำผู้ชมมาเลย
สามสิบเอ็ดคนเนี่ยนะ คนที่เขาสร้างที่หลังเขาไปสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าหมดแล้ว หนึ่งร้อยยังมีเลย
อืม
ไอเกมเศรษฐีนี่นะ เว้ยมืดจัง
โลกก็มืดแล้วนะ ตะวันจะตกดินแล้ว
อ่า เฮ้ยอะไรของมันนักหนา
โกหกโกหกโกหก
Headshot
ไม่ชอบละ อืม โอ๊ย ทำมือละ
เร็วอยู่อ้น รีบสร้างบ้านไม่งั้นก็จะ ตายตายตาย
เอ้ยลูกแม่หมด
อืมบ้านมันไปสร้างบ้านเร็วๆ มาเอานี้ไป อืมสเกลแล้ว สเกลอันตราย
เออสเกลอันตรายแล้ว เดี๋ยวนี้สเกลอันตรายแล้ว เพราะว่ามันจะยิงแรงขึ้น ไม่รู้วิธีการขี่ม้าของสเกลเนี่ย พี่รู้ปะ
ม้าโครงกระดูกอะ
เออ รู้ปะ หนูรู้
แล้วเราจะไปหากันยังไงว่าเป็นที่ ว่า
ปกติหมาคนกระดุมจะขี่ไม่ได้หนูไปดูเขามา เออ
ก็นี่ไงมันที่ให้ของ
เออโอเคโอเค
งับ
ทุกคนตัวครับ สกิลอยู่หน้าบ้านมาวะ
ทำไมมันกระตุกจังวะ
หนูก็กระตุกนะ มันไม่ค่อยจะโหลดด้วย ลาหนูยังอยู่เลย ถ้าลากูหายนะ ครับเจ้าโคตรหินนะ
อืม <coughs> ปิดดิ อืม
ทำไม
เฮ้ย อุ้ย กลับไปแล้วมันเดินมา
เฮ้ยตัวเดี๋ยวนี้ skeleton มันในนั่นนะพี่ฮกมันยิงช้านะตัวมันแรงขึ้นนะ
มันเดินมาแล้ว เร็วมาวางกับดักเร็วอ่ะ มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
โอเค
นี่ อุ้ย ตกใจหมดเลย
มันยิงแรงขึ้นเห็นไหมบอกแล้ว ยิงเร็วขึ้นด้วย
ใช้มาดูหมา สเกลตรงนั้นอีก รู้สึกมันจะมีสเกลอยู่ตรงนี้นะ เหมือนมันจะมี
ก็เจอสปอน
ทำ ทำทางลงไปดีกว่า ครับ นี่ ยี่สิบสี่แล้ว
หินหนูได้หกสิบสอง
โอเคนะครับคลิปนี้ก็ต้องก็ก็อาจจะจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวอาจจะไปเล่นหลังไมค์ก็ได้ นะครับ ไม่แน่หลังไมค์นี่อาจจะขี่ม้าได้แล้วนะ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ต้อง ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับโปรแกรมมิ่งนะครับก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับตอนนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย เย้เย้